โทโทช็อปสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรีวิวสินค้าเนาะ วันนี้เป็นตัวของเครื่องมือโทรคมนาคมบ้างนะครับผมเป็นชุดเครื่องมือเนาะพร้อมใช้เลยสำหรับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือชุดเครื่องมือปัดกีนั่นเองนะครับผมสำหรับสายช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เปิดกล่องมาเนาะ จะได้บรรถุงเซตอย่างนี้เลยพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็ส่วนมันก็จะเป็นปัดกีนะครับตัวนี้กินไฟ 40 วัตต์นะครับผม นี่ ถนัดมือนะครับไม่หนักมากเนาะ สำหรับการปัดกีหรือคือละลายตะกั่วนั่นเอง นะครับตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้เป็น อันนี้กรรไกรนะครับ ธรรมดาเลยแต่ว่าจะสำหรับตัดสายไฟได้นะ ครับสำหรับ ตัดพวกสายไฟนะครับหรือตัดแผงวงจรเนาะ นี่ตัดไหวนะครับผมแล้วก็ ส่วนของสปริงนะครับสปริงสำรองของ ที่ดูดตะกั่วนะครับตัวนี้ แถมไปด้วยนะครับ ก็เป็นไขควงวัดไฟนะครับจำเป็นมากเนาะแถมมาให้ด้วยเหมือนกันไม่ต้องไปซื้อแยกนะครับ สำหรับช่างอิเล็กนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นที่ดูดตะกั่วนะครับ ตัวนี้ที่ดูดอย่างดีเลย นะครับ ดูดได้ดีแน่นอนนะพี่นะ นี่ลองเสียงดูนะครับ แล้วละลายก็ดูดออกเนาะแก้วงจรใดๆนะครับ แก้สายไฟนะ แล้วก็ในส่วนของได้แถมเป็นฐานรองบัตรกีด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เป็นชุดพร้อมใช้นะครับเป็นไขควงเนาะ ปาก แฉกนะครับ ตัวนี้ ของโทโต้นะครับ ปากแฉกปากแบนนะครับ ตัวนี้ นี่ แล้วก็มีไขควงจิ๋ว นะครับ ไขควงนาฬิกานะครับ ตัวนี้ สำหรับไขน็อตนะครับ ในแผงวงจรนะครับ ตัวเล็กๆนะ มีให้ด้วยนะครับเราไปหาซื้อเองเลยทั้งปากแฉกแล้วก็ปากแบนเนาะ เล็กมากนะครับตัวนี้ เล็กจิ๋วเลย แล้วก็เป็นส่วนของที่คีบนะครับผม สำหรับคีบ ใดๆก็แล้วแต่นะครับ สายไฟหรือว่าเศษตะกั่วนะครับ ผมมองมากๆเนาะ ปลายแหลมนะครับระวังนิดนึงเนาะ แหลมมากนะครับตัวนี้ ก็ในส่วนของคีมนะครับ ปากจิ้งจกนะครับ ตัดได้แล้วก็คีมกะ แล้วก็คีมตัดสายไฟนะครับ ผมใช้เลยให้สองครับเซตนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากนำไป บัดกีนะครับแผงวงจรนะช่างไฟนะครับ ชุดตัวนี้ชุดเครื่องมือโทรคมนาคมนะครับผม นี่หรือก็คือชุดบัดกีนั่นเอง นะครับ สำหรับวันนี้นะครับโทโทช็อปขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีท่านใดเนาะสนใจนะครับ โทโทช็อปสวัสดีครับ